ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษตานามนะ B6108274 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอโครงการการออกแบบระบบสุขาภิบาลของ Apartment 2 ชั้นค่ะ โดยสารบัญแบบจะมีดังนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น riser diagram แนวดิ่งของระบบน้ำประปาค่ะ ซึ่งชาร์ปท่อนะคะก็จะมีทั้งหมด 7 ชาร์ปค่ะ ดังต่อไปนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นถังเก็บน้ำประปาค่ะ ซึ่งออกแบบไว้ที่ 3 ถังค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น riser diagram แนวดิ่งท่อน้ำเสีย น้ำโสโครก แล้วก็ท่ออากาศค่ะ โดยชาร์ปท่อก็จะมี 7 ชาร์ปเหมือนกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นถังบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูป 3 ถังค่ะ ซึ่งมีความจุ 2,000 ลิตร ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถัง เอ้ยบ่อเกอะค่ะ ซึ่งมีความจุ 1,000 ลิตรค่ะจำนวน 4 ถัง อันนี้จะเป็น site plan ของท่อน้ำประปาของห้องน้ำชั้น 1 ค่ะ โดยอันนี้ค่ะจะเป็นถังเก็บน้ำประปาค่ะ โดยตรงนี้นะคะ จะเป็นเส้นทางที่น้ำเข้ามาที่อาคารค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น site plan ของท่อน้ำเสีย ท่อน้ำโสโครกแล้วก็ท่ออากาศของห้องน้ำชั้น 1 ค่ะ โดยกลมๆตรงนี้นะคะก็คือบ่อเกอะส่วนตรงนี้จะเป็นถังบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปค่ะ ซึ่งน้ำเสียที่ออกจะออกไปที่แมนโฮลของถนนค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นท่อน้ำประปาของห้องน้ำชั้น 1 ค่ะ อันนี้จะเป็นท่อน้ำเสียน้ำโสโครกแล้วก็ท่ออากาศของห้องน้ำชั้นที่ 1 ค่ะ อันนี้จะเป็นชั้น 1 โดยจะเป็นท่อรวมค่ะ เป็นท่อประปาท่อแล้วก็ท่อน้ำเสียค่ะ อันนี้จะเป็นท่อน้ำประปาของห้องน้ำชั้น 2 ค่ะ ซึ่งก็จะไม่มีความแตกต่างจากชั้น 1 มากค่ะ โดยตรงนี้นะคะจะเป็นชาร์ปท่อค่ะ ซึ่งโดยน้ำที่ถูกส่งมานะคะ จะออกมาจากชาร์ปท่อค่ะ ทั้งหมดเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำเสียของห้องน้ำชั้น 2 ค่ะ ซึ่งก็จะไม่มีความแตกต่างจากชั้น 1 ค่ะ โดยอันนี้จะเป็นชาร์ปท่อเหมือนกันค่ะ ซึ่งพวกน้ำเสียจะถูกรวบรวมไปที่ชาร์ปท่อค่ะ แล้วก็ลงสู่ด้านล่าง ส่วนอันนี้จะเป็นของห้องน้ำชั้น 2 ค่ะ จะเป็นท่อรวมเหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบขยายห้องน้ำของ Apartment 2 ชั้นค่ะ โดยห้องน้ำก็จะไม่มีความแตกต่างกันมาก ซึ่งอันนี้นะคะเป็นห้องน้ำที่มุมของตรงนี้ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งก็จะมีโถส้วม ก๊อกน้ำ ฝักบัว แล้วก็อ่างล้างมือค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกท่อต่างๆ อันนี้เป็นท่ออากาศค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นท่อน้ำโสโครก ตรงนี้จะเป็นท่อน้ำเสียค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการการคำนวณการออกแบบของโครงการการออกแบบระบบสุขาภิบาล Apartment 2 ชั้นค่ะ โดยเราคำนวณได้ความต้องการใช้น้ำเฉลี่ยทั้งอาคารนะคะ อยู่ที่ 5.702 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน แล้วก็คำนวณมาได้คำนวณถังเก็บน้ำนะคะ ที่ต้องใช้ก็คือ 6,000 ลิตร 3 ถังค่ะ แล้วก็คำนวณปริมาณน้ำเสียที่เกิดนะคะ ก็คือ 4,560 ลิตรค่ะ โดยจะเลือกถังบำบัดถังเก็บน้ำเสียนะคะ ที่ขนาด 2,000 ลิตร 3 ถังค่ะ การออกแบบขนาดท่อน้ำประปา ก็คือ เราจะออกแบบท่อเมนนะคะ ท่อเมนของท่อน้ำประปาที่เราออกแบบได้ค่ะ ก็คือ 1 นิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ท่อย่อยนะคะ ของน้ำประปาที่ถูกส่งจ่ายก็จะเป็นครึ่งนิ้วค่ะ ส่วนการออกแบบขนาดท่อน้ำเสีย ท่อน้ำโสโครกแล้วก็ท่ออากาศนะคะ จะอิงตามเกณฑ์เลยค่ะ โดยท่อน้ำโสโครกอยู่ที่ 4 นิ้ว ท่อน้ำเสียอยู่ที่ 3 นิ้ว ท่ออากาศอยู่ที่ 2 นิ้วค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น BOQ ของการออกแบบนะคะ โดยค่าใช้จ่ายรวมของโครงการนี้นะคะ อยู่ที่ 261,616 บาทค่ะ คิดค่าแรงเป็น 30% จะทำให้ค่าวัสดุแล้วก็ค่าแรงงานรวมเนี่ยอยู่ที่ 340,100.80 บาทค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ